สวัสดีครับ ผมช่างเบิร์ดหน้าไม้ยิงปลายโสนะครับ วันนี้ก็จะมาส่งงาน เป็นงานมินินะครับ งานมินิกำคอ กำคอมินินะครับ เซฟนกสปริงครับ เดี๋ยวเราก็จะไปเทสระบบกันนะครับว่ามันจะยิงเข้าเป้าบ่ครับ เพิ่งทำเสร็จครับ ลงสีเสร็จครับ รอแค่เทสระบบครับ ก็จะเตรียมจัดส่งครับตัวนี้ ระบบเซฟนะครับ ประมาณนี้ครับ แต่เวลามันยิงเข้าขึ้นลูกครับ เขาเซฟ กดบ่ลั่นนะครับ แต่ปลดเซฟ ประมาณนี้ครับ โอเคครับ เรียบร้อยแล้วครับ เตรียมจัดส่งนะครับ เทสระบบให้ เดี๋ยวจัดส่งให้ครับผม